สวัสดีค่ะภวันตุเต
คุ้นหูไม่รู้คืออะไร
เทปนี้ไม่โดนตัดแน่ คุ้นหูไม่รู้คืออะไร ปกติก่อนนอนอ่ะพงท่องบทอะไร
ไม่ท่อง
เอ้า
หน้าพงดูเหมือนสวดมนต์ก่อนนอนหรอ
แล้วมาถึงเหรอ
อาเวมารียไม่ใช่
ไม่ใช่ มันคือบทนางแมวโยสวัสด <laughs> สะกิดไงแล้วก็บอกเหนื่อยไหมวันนี้อะไรอย่างงี้
มัน บทอะไรเอาไม่
มันคือ บทแผ่เมตตา
เขาสวดกันก่อนนอนหรอ
เขาสวดก่อนนอน
เพราะว่าตามประสบการณ์ของพงษ์อ่ะคือสวดตอนเข้าแถวตอนเช้าเข้าแถวตอนเช้าพอร้องเพลงชาติเสร็จทำอะไรเสร็จแล้วก็เนี่ยจะมีบทเนี่ยสวดแผ่เมตตา
หรือว่าจะเป็นหลังจากที่เราสวดมนต์บทอื่นเสร็จแต่เนื่องจากวันนี้เนี่ยมันเป็นบทที่ทุกคนท่องกันได้อยู่แล้ว ก็เลยจะขอเสียงจากสตูดิโอ ให้สตูดิโอช่วยท่องบทแผ่เมตตาให้พี่หน่อย
อุ้ย
ขึ้นต้นเลยมาเลย
สัพเพสัตตา อเวราโหนตุ อัพยาปชาโหนตุ อนีฆาโหนตุ สุขีอัตตานังปริหารันตุ
อ้ายเก่งมาก
ไม่แล้วมันเป็นเวอร์แล้วอันเนี้ยมันเป็นเวอร์ชันยากด้วยนะเพราะปกติเวลาท่องอ่ะที่พงท่องนะอย่างน้อยที่โรงเรียนอ่ะมันจะเป็นสัพเพสัตตาแล้วตามด้วยภาษาไทยสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นคือเหมือนกับมันจะเป็นภาษาบาลีคำแปลภาษาบาลีคำแปลอย่างเงี้ยตลอดเอาไม่ใช่อย่างนี้หรอ
เอ้ ย ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น แต่ ไม่ใช่ แต่ถ้าอีคนแปลเนี่ยไป Miss Universe คือได้ที่หนึ่งแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่านางช่วยไงนางแปลเกิน
อ๋อเหรอ แสดงว่าไอ้สัพเพสัตตา
ก็สัพเพสัตตาอ่ะสองคำมันจะมาเป็นสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย
ไหนที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
มาจากไหน
อ๋อ
เออ มันก็เหมือนปีหนึ่งที่แบบพูดเลยค่ะพูดอะไรก็ได้
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวหนูช่วย
อ๋อ นี่คือแปลเกิน
แปลเกิน
โอเคเออจริงเพราะสัพเพสัตตามันก็แค่สองคำ
ใช่ มันจะมายาวอะไร เพราะฉะนั้นวันนี้พี่ก็เลยจะมาลองแปลแบบสั้นๆดู
โอ้โห
เอาแปลแบบตามความหมายเลย
วันนี้จะได้เวอร์ชันใหม่
ก็ได้เวอร์ชันใหม่เพราะฉะนั้นขึ้นต้นเลยนะ
ขึ้นต้น
เราเริ่มกันเลยนะคะคำว่าสัพเพสัตตาอ่านแรกก่อน สัพพะ ในภาษาไทยมันมีคำยืมเยอะมาก มันแปลว่าทั้งหมดทั้งมวล
อ่า
ง่ายๆเลย
สัพ
สรรพสัตว์
อ่า
สรรพคุณ
สรรพสิ่ง สัพเพเหระ
ได้สัพเพเหระก็ได้สรรพนามสรรพสินค้าได้หมดเลย
หรอ
มันแปลว่าทั้งหมดทั้งมวล
ก็คือคำว่าสัพพะแปลว่าทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็ไปปะกับสิ่งต่างๆเพื่อบอกว่าเป็นสิ่งนั้นทั้งหมดสรรพสิ่งก็คือทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่สรรพ ใช่สรรพคุณก็คือคุณ
ประโยชน์ต่างๆ
ประโยชน์ต่างๆทั้งหมดสรรพคุณของยาตัวนี้คืออะไรไล่ไปหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้า
แล้วสัพเพเหระอะ
ไม่รู้ ไม่สัพเพเหระสัพเพเหระภาษาไทยมันแปลว่า
<laughs> โอเคโอเค
เรื่องไร้สาระทั้งหมดเรื่องแบบอะไรก็ได้มั่วๆแต่ว่าคำว่าเหระน่ะไม่รู้จริงๆเช็คมาแล้วเช็คมาแล้วแต่ว่าไม่มีความหมายเหระไม่มีความหมายในภาษาบาลี
อา อ๋อ เหมือนเป็นคำสร้อย
ใช่ อ่ะ
สรรพากรได้ไหม
ได้ค่ะก็คือสัพพะแปลว่าทั้งหมดอากรก็แปลว่าเหมืองแร่เหมือนขุด
จริงป้าเหมืองแร่เหรอ
ใช่เหมือนกับเป็นที่ขุดเหมืองขุดแร่เพราะฉะนั้นสรรพากรก็คือสิ่งอะไรที่เราได้อะ
ได้ขึ้นมา
ได้มาทั้งหมดเนี่ยเขาก็คงคิดว่าสัพพากรมันหมายถึงกับการจ่ายภาษีทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเค
เพราะฉะนั้นคำว่าสัพพะเนี่ยมันค่อนข้างมันเป็นคำที่เรายืมมาแล้วเอามาใช้เยอะในคำสมาสเขาเรียกว่าอะไรนะคำผสม แต่ที่อยากพูดต่อก็คือคำนี้ในภาษาสันสกฤตอ่ะมันใช้คำว่าสารวะภาษาบาลีใช้คำว่าสัพพะภาษาสันสกฤตใช้คำว่าสารวะ
อืม
มันก็แปลว่าทั้งหมดใช่ป่ะทีนี้เคยพูดไว้แล้วว่าสอเสือกับหอหีบในอินโดยุโรเปียนมันสลับกันบางครั้ง
อ่า
เพราะฉะนั้นคำว่าสันวะเนี่ยพอไปอยู่ในภาษา เอาไงดีเปอร์เซียละกันมาใช้คำว่าฮารวะ
อ๋อไอเสอะข้างหน้าก็เป็นเหอะ
เฮอเพราะฉะนั้นพอสารวะ มาเป็นเฮอในภาษากรีกมันก็คือคำว่าโฮโลส
โฮโฮโลซี่แปลว่าทั้งหมด
ทั้งหมด แล้วคำที่เราใช้เลิศไม่เลิศหรอก <laughs> คำที่เราใช้เยอะๆก็คือได้ยินบ่อยๆคือโฮโลคอสต์
โฮโลคอสต์
เพราะว่าคอสแปลว่า
เผา
โฮโลคอสต์ก็คือนาซีก็เลยเอาไปใช้หมายถึงการเผาทำลายให้มันแบบสิ้นซากไปเลย
โฮโลคอสต์ก็คือหมายถึงตอนช่วง การแบบฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ก็คือเผาให้เกลี้ยง
ใช่ของ เผาให้เกลี้ยงเลย
อ๋อก็คือรากเดียวกั
แล้ว ใช่ร่างเดียวกันที่พูดนี่ก็คืออยากจะโชว์เฉยๆว่ารู้
น
<laughs>
<laughs>
ไม่ใช่เพราะทีนี้เพราะถ้าเราไปเห็นคำว่าโฮโลแกรม
อ
เราก็จะรู้ว่า 3มิติเพราะมันทุกๆมุมใช่ไหม
ื ม อ่า ทั้งหมด
ทั้งหมดโฮโลคอสโฮโลแกรมเพราะฉะนั้นเนี่ย เรารู้แล้วถ้าทุกคนที่ติดตามรายการเราเนาะก็จะได้เกร็ดเล็กๆน้อยๆมาเช่นวอแหวนกับพอพานมันมีเสียงคล้ายกันสอเสือเปลี่ยนเป็นหอหีบ
อ่า
เสียงเสอเป็นเสียงเฮอเพราะฉะนั้นคำว่าสารวะสัพพะโฮโลสมันเป็นคำเดียวกันหมดแปลว่าทั้งหมดทั้งมวล
อ่า โอ้ซึ่งอันนี้ก็คืออยู่ในสัพเพ
ใช่คำแรก
คำแรก
อ่ะคำต่อไปคำว่าสัตตา สัตตาแปลว่าอันนี้ง่าย
สตาร์ก็คือ
พูดเองเลย
สัตว์
ใช่สัตว์จริงๆแล้วสันสกฤตมันมาจากคำว่าสัตวะ
สัตวเหมือนสัตวแพ
ใช่อ้าวถ้าจะแยกคำให้นะมันมาจากคำว่าสัตว์
ทย์
sat ที่เป็น verb to be แปลว่า be to be
เป็น
ฮะเป็นแล้วก็เติมตวะลงไปซึ่งแปลว่าความเป็น
เป็นอยู่คือ ความเป็น
being ไงง่ายๆเหมือนภาษาอังกฤษ
อ๋อเพราะภาษาอังกฤษ being ก็คือสิ่งมีชีวิต
ใช่คำเดียวกันเลยสร้างศัพท์แบบคำเดียวกันเป๊ะเลยเพราะฉะนั้นสัตวะในภาษาสันสกฤตแปลว่า being แปลว่าสิ่งมีชีวิต ภาษาบาลีใช้คำว่าสัตตะ
เออ
เพราะว่าคนพูดบาลีขี้เกียจสลับ
แต่ว่า <chuckles> สลับยังไงนะเอาใหม่
ก็ เลยใช้ <laughs> ก็เลยใช้คำว่าสัตตะไปเลยง่ายๆมันง่ายในการออกเสีย้ง
อาทำให้เสียงมันง่ายขึ นอา
เพราะฉะนั้นสัตตะเนี่ย ไม่ค่อยเจอในภาษาไทยแต่สัตวะเจอเยอะเช่นสัตวแพทย์สัตวบาลผู้ดูแลสัตว์ อะไรอย่างงี้ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวไปตืดเอาเดี๋ยวไปตืดเอา
โอเค
เพราะฉะนั้นประโยคแรกสัพเพสัตตาที่เราแปลกันยาวๆเนี่ย
สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
แปลแบบ อะไรกันมันทั้งสิ้นแบบแปลแบบ Miss Universe อะมันคือสัตว์ทั้งหลายแค่นั้นเอง
จบแค่นี้
ถูกแค่นี้ถ้าอย่างนี้เป็น Miss Universe นะแปลสัตว์สัพเพสัตตาแล้วบอกว่าสัตว์ทั้งหลายตกรอบเลย
เออ
แต่ถ้าแปลแบบที่เด็กไทยท่องกันเนี่ยเข้าห้าเลยนะคะ
คือฝึกมาตั้งแต่ในโรงเรียนเพื่อให้ไปเป็นล่าม
ใช่
Miss Universe
ใช่เป็นล่าม Miss Universe เลย
อ๋อตัวอย่างเช่นสัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
<laughs>
เข้าห้าเลยเข้าห้าเข้าห้าเกินความมาก
เกินความเกินความ อ๋ออุ๊ยเลยสงสัยเลยว่าท่อนอื่นก็เกินความไหม
เกินเดี๋ยวเราลองดู <laughs> ประโยคที่สองคือ
อเวราโหนตุ
คำนี้ก็เลิศเตรียมมาทั้งคืนเลย
เออ
<laughs>
<laughs>
อันนี้คำนี้นะให้ทุกคนใช้ สติสัมปชัญญะในการรับฟังนะคะเพราะคำนี้มันค่อนข้างยากอะเวราคืออย่ามีเวรซึ่งกันและกันเลยใช่ไหม
เวรข้างใน อะ
คือไม่
คือไม่
เราเก็บคำนี้ไว้ก่อนจริงๆแล้วคำนี้มันมาจากวีร วอแหวนสระอีรอเรือเป็นธาตุเป็นรากรากวีรซึ่งสมัยก่อนคำนี้มันเป็นคำที่ดีนะมันมีความหมายถึงอดทนแข็งแกร่งขยันมีพลัง เราเจอคำพวกนี้ในคำว่าอะไรวิริยะ
อ๋อรากเดียวกับเวร
กับวีรแล้วทีนี้มันมีอีกคำหนึ่งมันแปลว่ามนุษย์ก็ได้ผู้ชายคนมีพลังมันแปลว่าฮีโร่ก็ได้
อ๋อเหมือนวีรบุรุษ
เหมือนคำวีรบุรุษใช่ทีเนี้ยการเดินทางของคำนี้ ไปถึงคำว่าเวรได้ยังไง
นั่นน่ะสิ
เราได้คำว่าวีรบุรุษแล้ว ฮีโร่แล้ว คนดีคนมีพลังคนตั้งใจมานะอุตสาหะอะไรก็ว่าไปคำนี้ในภาษาอินโดยุโรเปียนส่วนมากมันจะเป็นความหมายดี ยกตัวอย่างเช่นภาษาละตินมีคำว่าวีร
คือร่วมรากกัน
ใช่ร่วมรากกันคำเดียวกันเลยก็แปลว่าแมนแปลว่าวีรบุรุษเหมือนกันฮีโร่เหมือนกัน
อา ใช่ๆ
ในภาษาอังกฤษมีคำว่า
Vero
ใช่
มาจาก
มาจากรากเดียวกัน
vir ในภาษาละตินแปลว่ามีพละกำลังอย่างผู้ชาย
เห็นป่ะคำเดียวกันเลยวีระมีกละกำลัง
หรือนี่ virtue
virtue ก็ได้คุณธรรม
คุณธรรมก็คือหมายถึงว่าโดยปกติคำนี้พอเกี่ยวกับผู้ชายมันก็เลยเป็นคุณลักษณะที่ดีอะไรอย่างงี้เปล่า
ที่ดีเสร็จแล้วในภาษาอังกฤษที่เห็นชัดสุดอ่ะมันที่คำไม่ยากนะทุกคนรู้จัก werewolf ป่ะทุกคนรู้ใช่ไหมมันแปลว่ามนุษย์หมาป่า เดี๋ยวเราแบ่งเราลองแปล were เนี่ยมันมาจากวีรที่บอกว่ามีพลังมีอำนาจมนุษย์อะไรอย่างนี้ แล้ว wolf มันก็คือหมาป่า เพราะฉะนั้น werewolf สองคำรวมกันมันเลยแปลว่ามนุษย์หมาป่า
อ๋อเมื่อกี้คือไปแตกว่าวีไปอยู่ไหนบ้าง
ในคำว่าวิริยะคำว่าวีรชนอะไรพวกนี้ที่แปลว่าฮีโร่แปลว่าคนดีแปลว่าความอดทนความขยัน
แล้วมันไปเป็นเวรมันยังฟังดูไม่เกี่ยวกับเวรเลย
มันยังมันกำลังมันใกล้มันใกล้มาแล้วทีนี้ผู้ที่มีความแข็งแรงขยันอดทนมันหมายถึงมนุษย์ผู้ชายใช่ปะ มนุษย์ผู้ชายเนี่ยเมื่อก่อนเขาทำอะไรเขาก็ส่งไปรบ
อ๋อฮะ
พอส่งไปรบเสร็จกลับมาชนะรบชนะเป็นวีรบุรุษ ความหมายมันยังเป็นความดีอยู่แต่พอเรามีฮีโร่อยู่ฝั่งหนึ่งมีวีรบุรุษอยู่ฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งมันก็จะเกิด ความหมายที่มันพัฒนาต่อไปมันจะหมายถึงศัตรูมันหมายถึงคนที่ปองร้ายกัน
อยู่คนละฝั่งกัน
ใช่เพราะฉะนั้นไอ้เวระในที่นี้ไปรับเอาความหมาย ฝั่งไม่ดีมา
หมายถึงแบบเป็นศัตรูกันปองร้ายกัน
ใช่ปองร้ายอาฆาตมาตร้ายก็เลย
จองเวรกันเงี้ยเหรอ
ใช่จองเวรกันแล้วมันตลกตรงที่ภาษาไทยเนี่ยยืมทั้งสองความหมายมาใช้ถ้าเราเอาคำว่ากรรมมาแปะมันจะมีคำว่า
วีรกรรม
กับคำว่า
เวรกรรมเหรอ
เวรกรรม
<gasps>
ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งสองคำนี้มันเป็นคำที่มาจากรากเดียวกัน
โอ้ โอ้ยความหมายมันพัฒนาไปไกลมา
ไปไกลใช่ไปพัทยาใต้
ก <laughs> เพราะฉะนั้นอเวรานี้ก็คือเหมือนในอเวราคาดาบระไม่ใช่
<laughs> อ่ะ <laughs> อ่ะอเวราก็คืออย่าจองเวรซึ่งกันและกันเลย
<laughs> อ่า
ก็คืออย่ามีความอาฆาตมาตร้ายกันโหนตุเนี่ยขอข้ามไปก่อนเดี๋ยวมาอธิบายทีหลัง
เพราะมันมาซ้ำๆโอเค
เพราะมันมาซ้ำถูกวรรค ข้ามไปคำว่าอัพยาปัชชาก่อน
อันเนี้ยไม่มีทางเดาออกเลย
อันนี้พี่ก็เดาไม่ออก <laughs> พี่ไป search มาแล้ว
<laughs> โอเค
เจอมาว่าคนส่วนมากเนี่ยคิดว่าคำนี้มาจากคำว่าพยาบาท
ก็ฟังดูใช่เนอะอัพยาปัชชา
ฟังดูใช่นะบัชชาแล้วเหมือนพยาบาทซึ่งไม่ใช่
เอาเหรอ
จริงๆแล้วมันมาจากราก พาดพอพานสระอาทอทง
อ่า
พาดอันนี้มันแปลว่าการบีบการเค้น oppress ในภาษาอังกฤษนะฮะ
เอาไปกดคีย์
กดขี่ใช่ แล้วเรายืมคำนี้มาอาจจะยืมมาหลายคำแต่พี่รู้คำเดียวก็คือคำว่าอาพาธ
อาพาธที่แปลว่าป่วยอะเหรอ
ใช่ใช้กับพระที่แปลว่าความรู้สึกถูกกดความรู้สึกไม่สบายความอึดอัดไม่ว่าจะเป็นทางกายทางใจใช้คำว่าอาพาธนี้
อ๋อก็คือเวลาป่วยมันคืออ๋ออาพาธมี
อาพาธ
ภาพเปรียบเทียบน่าสนใจมาก
ใช่เพราะฉะนั้นอพยาปัชชาเนี่ยมันเป็นรากเดียวกับคำว่าอาพาธไม่ใช่พยาบาทนะ
โอเคแล้วไอ้พาธนี่มันอยู่ตรงส่วนไหนของอัพยาปัชชาเมื่อกี้นะ
มันคือ วิแล้วก็พาดคือข้างหน้าเนี่ยมันยากมันเป็นแกรมมาเรายังไม่อธิบาย
โอเค
ซึ่งอธิบายไม่ได้ <laughs> ก็เลยจับเอาพาดตรงกลางมา พอพานสระอาทอทงมันแปลว่า
เออ
press มันแปลว่ากด
อย่าบีบกดกันเลยงั้นเหรอ
แปลว่า ใช่ เพราะฉะนั้นเวลาแปลอะภาษาไทยเขาแปลคำว่าอะไร อย่าเบียดเบียนี
เบียดเบ ยน
มันเบียด
เพราะว่าภาษาไทยคำว่าเบียดมันก็ให้ภาพเหมือนกันว่าแบบกดเข้าด้วยแบบอย่างนี้
จัง เพราะฉะนั้นเวลาไปเที่ยวคลับแล้วคนเยอะๆตะโกนขึ้นมาว่าอัพยาปัชชา
อัพยาประชาโหนตุ
อัพยา อัพยาปัชชาเลยอย่างนี้เลยอย่าเบียดฉัน
นี่คือแบบ เต้นอยู่ในคลับอย่ามาอัพยาประชาโหน
เต้นอยู่ในคลับอัพยาปัชชา
ตอนนี้เราได้สามท่อนแล้วถูกไหมสัพเพสตาอะเวราโหนตุ
อัพยาปัชชาโหนตุอย่าเบียดเบียนซึ่งอะไรกันเลยต่อไป
อัพยาประชาโหนตุ อะนีคาโหนตุ
นี่ค่ะนี่ก็เป็นคำยากมากจริงๆแล้วอะมันก็แปลว่า
ไม่
ไม่ นีคะนอหนูสระอีคอละคัง
อืม
ไม่หาไม่เจอเลยครับยืมคำไทย แต่เอาอย่างนี้ในภาษาบาลีคำว่าอีคะมันแปลว่า สั่น แต่มันไม่ใช่สั่นธรรมดามันไม่ใช่แล้วก็ไม่ใช่สั่นสู้ด้วย แต่มันเป็นความสั่นที่เกิดจากความกลัว
<laughs> อ่าอ่ะเพราะปกติเวลาสั่นก็คือกลัว
ใช่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า trem ใช่ tremble เพราะฉะนั้นนะ
tremble
อะนีคาก็คืออย่ามีความสั่นที่เกิดจากความกลัว จริงๆแล้วอะเนี่ยบวกกับอีคะ
อืม
มันพูดยากเพราะมันเป็นสระสระชนกัน
อายีคา
อะอีคานางก็เลยเอาภาษาบาลีก็เลยเอานอนหนูแทรกเข้ามาแค่นั้นเอง
คล้ายๆ A and ในภาษาอังกฤษใช่ไหม A apple พูดยาก
ใช่
an apple
an apple ใช่อ๋อ
อันนี้ค่ะ
ใช่อันนี้ก็คืออันนี้ค่ะทีนี้ไม่เจอหาไม่เจอว่าภาษาไทยยืมคำไหนมาไม่เคยเจอ เพราะฉะนั้นเราก็คือข้ามนะคะ
แต่ <laughs> แต่ความหมายในที่นี้จริงๆก็คือแบบอย่ากลัวเหรอหรือว่า
อย่ากลัวแล้วภาษาไทยเราเอามาแปลว่าจงมีอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
โอ้มันแปลไกลเหมือนกันนะ
ก็คือไม่รู้เขาคงไม่อยากแปลว่าอย่ามีความสั่นจากการกลัว
อ่า
ก็เลยใช้เป็นว่าอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยแทน
ก็คือแปลแบบ Miss Universe อีกแล้ว
แปล Miss Universe
นี่เราที่ท่องกันอยู่ทุกวันน่ะไม่เคยรู้เลยว่าเราท่องเวอร์ชันแปลแบบเสริมเติมขนาดนี
แต่ก็อย่าไป้พูดเยอะเพราะเดี๋ยวจะโดนว่า
อ๋อเหรอ
<laughs> อย่าพูดเยอะ
สวัสดีกรมศาสนา
เดี๋ยวเขาก็ว่าฉันแปลถูกแล้วแน่ถ้าเก่งจริงมาแปลเองอ่ะปัญหาใหญ่เลยนะคราวนี้ <laughs> เพราะว่าไม่ได้เตรียม <laughs>
เออ อ่า
อันนี้ค่ะโหนตุทุกประโยคอ่ะมาลงท้ายด้วยโหนตุโหนตุโหนตุหมด โหนตุในที่นี้มันเป็นกริยาของประโยค
โอเค
มันแปลว่าจงเป็น หรือจงมี
เป็นคำสั่ง
เป็นคำสั่งยกตัวอย่างเช่นคนไทยน่าจะคุ้นคำว่าทีคายุโกโหตุ
โอ้
มันคือ long live
สั่งให้มีชีวิตยืนยาว
จงมีชีวิตยืนยาว
อา
ทีฆะแปลว่ายาวอายุแปลว่าอายุ <laughs> โหตุก็คือจงมีอายุยืนยาว
<laughs> ยืนยาวอ๋อ เหมือนใช้ Happy Birthday ได้ไหม
ได้ทีคายุโกโหตุ
<chuckles> อ๋อ โหตุ อุ๊ย
จงมีอายุยืนยาวเราไม่ได้บอกว่าใครมีนี่ใครมีก็ได้
พี่ต่อเกิดวันไหน
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยววันเกิดเดี๋ยวเอาเค้กมาให้แล้วเขียนทีคายุโกโหตุ
อ๋อทีคายุโกโหตุได้ทีคายุกาโหตุนี่เป็นผู้หญิง
<laughs>
<laughs>
อ๋อโอเคทีคายุกาโหนตุอ๋อ
คายุกาโหตุเพราะว่าเป็นผู้หญิง
โอเค แต่ก็อันเนี้ยเหมือนกันโหนตุก็คือ
เป็นประโยคคำสั่งเป็น verb to be แปลว่าจงมีจงเป็นจงเป็นผู้มีอายุยืนจงมีอายุยืนอะไรได้หมดแต่ทีเนี้ยโหนตุในที่เนี้ย มันมาจากหุ
หุ
เป็น verb to be ซึ่งในภาษาสันสกฤตอ่ะมันคือคำว่าภู
หุคือ
ภาษาบาลี
บาลี
สันสกฤตคือภู แล้วทีนี้ปรากฏการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงจากที่บอกแล้วว่าคนที่พูดภาษาบาลี หรือคนที่ใช้ภาษาบาลีอ่ะมันขี้เกียจเพราะฉะนั้นเมื่อก่อนอ่ะภูเนี่ยเพอเนี่ยภูเนี่ย นางทาลิปสติกไง
อ๋อ
<laughs> แล้วนางกลัวลิปสติกเลอะ
อ๋อ
นางก็เลยไม่เม้มปากนางก็เลยพูดแค่ว่าหู
ก็เลยไม่ อ๋อไม่ต้องประกบปากเข้าด้วยกัน
หู ไม่ต้องประกบปากเพราะฉะนั้นคำว่าหุ กับภูเนี่ยมันคือคำเดียวกัน
อ๋อ
แต่มันมีการเปลี่ยนเสียงเฉยๆแล้วภาษาไทยเนี่ยยืมคำศัพท์ที่มาในรูปของภาษาสันสกฤตมากกว่า
ก็คือไม่ได้ยืมไอ้แบบหุที่เราจะเจอในบาลีแต่จะเจอ
ไม่ได้ยืมในบาลีแต่ยืมสันสกฤตมา
คำที่มีเสียงเผอะๆทั้งหลาย
ใช่ยกตัวอย่างเช่นเอาง่ายๆเลยภาวะ
ภาวะ
ก็คือ state หรือสภาวะก็ได้
อ๋อก็คือการสภาพที่เป็นการเป็นซึ่งอันนี้ก็คือหมายถึงว่ามาจาก
ใช่การเป็น
verb to be ในภาษาสันสกฤต
verb to be ใช่อีกคำหนึ่งก็คือคำว่าพูด
พูดแบบพูดผีอะนะ
ใช่มันหมายถึงภูบวกกับตะ ที่แปลว่าเป็น past tense มันเป็นอดีตกาลก็หมายถึง ตายไปแล้ว
เคยมีชีวิตอยู่
เคยมีชีวิตอยู่ใช่
แล้วตายไปแล้วอ๋อ
ก็เลยใช้เป็นแทนใช้แทนสัตว์ที่เป็นสัตว์ที่ตายไปแล้ว
อย่างเช่นพวกเรา
เป็นภูตผีปีศาจอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เป็นภูตผี
<laughs> โอเค
เพราะฉะนั้นเราเจอคำว่าอะไรนะภาษาไทยมีคำว่าพูดภาวะ
สภาพ
สภาวะ ภพ
ภพภู
ภ มิได้หมดเลย
มิ อ๋อ
หรือว่าภาพก็ได้ก็คือการแสดงสิ่งที่เป็นตัวเอง
ออกมาให้เห็น
เอามาให้เห็นก็เป็นภาพ
ภาพ ทั้งหมดนี้คือโยงกับหนตู้
หู โหนตุใช่ คือต้องการจะบอกว่าบางคนเนี่ยคิดว่าโอ๊ยโหนตุหอหีบไม่เห็นเจอเลยในภาษาไทยมีเยอะค่ะแต่ว่าเรายืมอีกรูปหนึ่งมาใช้
โอ้แต่คือต้องมีความเข้าใจเรื่อง
เราต้องเข้าใจเรื่องเสียงนิดนึง
ไม่อย่างนั้นเชื่อมไม่ถึง
เชื่อไม่ถึง เพราะฉะนั้นเอาโหนตุคือเอา verb to be มาสั่งแปลว่าจงเป็นจงเป็นจงเป็น
อะเวราโหนตุอานีคาโหนตุทั้งหมดนี้เป็นการสั่ง
เป็นการสั่งหมดเลยเวลาคือจงเป็นผู้ปราศจากเวรอย่าจองเวร
อ่า
อันนี้ค่ะจงเป็นผู้อย่าสั่นไหวจากความกลัว อันพยาปัชชาจงเป็นผู้อย่าถูกเบียดเบียนจงอย่าเบียดเบียน
โอ้เป็นคำสั่ง
ใช่เป็นคำสั่งหมดเลยทีนี้ท่อนสุดท้ายจะเป็นท่อนที่ฉีกออกมา
ท่อนสุดท้าย
ท่อง
เดี๋ยวเพราะว่ากำลัง
นี่คือท่องจากตอนต้นไหมนะ
สัพเพสัตตาสัทธังหลายที่เป็นเพื่อนแล้วเป็นเวอร์ชันแปล
เนี่ย
Miss Universe ด้วยสัทธังสุขีอัตตานางปริหารันตุสุขี
แปลด้วย Miss Universe สุขขีมันมาจากคำว่าสุขะ ซึ่งพี่ก้าวเคยพูดไปแล้ว
ช่างเชื่อม
ช่างเชื่อมตอนที่ 63 search มาแล้วนะ
63
เดี๋ยวไปหาเขาเตรียมคำว่าสุเนี่ยมันแปลว่าดีใช่ป่ะแล้วขะ
<laughs> เขาเตรียม
มันแปลว่ารู
รู้ดี
รูดีเพราะอะไรเพราะคำว่าสุขะเมื่อก่อนมันใช้ได้กับเฉพาะรถ สุขรัฐะคือรถที่ขับได้ดีรถที่ไปได้เร็วอะไรอย่างเงี้ยถ้าอยากรู้ว่าทำไมสุขะใช้ได้กับรถไปดูช่างเชื่อม เพิ่มยอดวิวค่ะ <laughs> แต่ไม่มีใครดูอันนี้นะคือทุกคนข้ามไปดูอันนู้นหมดเพราะฉะนั้นสุขะขอข้ามไปเลยได้ไหมเนาะเพราะฉะนั้นสุขะแปลว่าความสุขง่ายๆคนไทยรู้
ก็ได้สุขีแล้ว
สุขีอัตตานังก็คือตนเองเพราะเราเรียนไปแล้วเขาว่าอัตตา
เออ
ส่วนถามว่าอัตตานังคืออะไรคะก็คือแกมมาถ้าอยากเรียนก็คือ ใช่สมัครเรียนค่ะ เพราะเราจะไม่สอนนะนี่เราจำเปตานังได้ไหม
<laughs> จำได้เอาไปตั้งชื่อกลุ่มไลน์แล้ว
ไปก็หลายไล่เปตานังเป็ดทั้งหลายใช่ไหมเพราะฉะนั้นอัตตานังมันก็เลยแปลว่าตนทั้งหลาย
ใช่
นามตนทั้งหลายจุดๆตนทั้งหลาย keyword มาอยู่ที่คำว่าปริหารันตุ
ปริหารันตุ
ปริเรียนไปแล้วค่ะตอบ
รอบๆหรือสมบูรณ์
รอบๆสมบูรณ์หะเนี่ยมันมาจากคำว่าปริหารันตุเนี่ยมันมาจากรากหอหีบรอเรือหร
ฮาร
ใช่หรแปลว่าแบก ถือ
แบกถือ
เพราะฉะนั้นคือพาตนเองไปรอบๆอย่างไหนอย่างสุขี
อย่างมีความสุ
อย่างมีความสุขเพราะฉะนั้นปริหารันตุเป็นคำสั่งเหมือนกันเพราะลงท้ายด้วยตุเหมือนกันแปลว่า
ข
จงแบกตัวเองไปรอบๆอย่างมีความสุข
ซึ่งแบกตัวเองไปรอบๆในที่นี้คือหมายถึงแบบใช้ชีวิตเงี้ยหรอ
มันแปลว่า
ประพฤติตน
ประพฤติตนดำเนินชีวิต
อ๋อ
หรือแปลว่า นั่นแหละ <laughs> มันยากเข้าใจว่าคือแปลว่าปริหารันตุก็คือนำตัวเอง
เออ
ไป
อย่างมีความสุข
อย่างมีความสุข
อันนี้ขอโยงภาษาอังกฤษนิดนึงได้ไหมภาษาอังกฤษอะมันมีสำนวนแบบ
ได้
carry oneself อันเนี้ย
อ๋อ
หมายถึงแบบประพฤติตัว อันนี้ก็คือหมายถึงประพฤติตัวหรือใช้ชีวิตอย่างมีความสุขหรอป่ะ
<laughs> มือ ใช่
ทำนองนั้นแหละใช่ไหม
ทำนองนั้นเมื่อกี้มือจะไปหยิบสคริปต์ <laughs>
<laughs> เออ
เพราะฉะนั้นภาษาไทยเนี่ยที่เจอเนี่ยเจออยู่ไปหามาเจออยู่แค่คำเดียว แต่อาจจะมีอีก เราไม่รู้ใครรู้ก็คือคอมเมนต์ไว้ได้เลยมันคือคำว่าบริหาร
โอ้ ไอ้
ก็คือผู้
ฮาโรฮาโรนั่นคือหารข้างหลัง
บริปริแล้วก็หารก็คือผู้บริหารคือคนที่นำเอา บริษัทไปในทางแบบว่าคือ carrying บริษัท around นะนำไปในทางที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำให้มันอยู่รอดดำเนินไปอย่างนี้ใช่ไหม
แปลว่าใช่แปลว่าผู้บริหารก็เลยหมายความเดียวกับปริหารันตุอันนี้แหละ
โอ้
เราก็เดินไปหาผู้บริหารแล้วว่าปริหารันตุ
จงบริหาร
สุขีปริหารันตุนำบริษัทไปในทางที่ดีด้วยอ๋อเราชี้ด่าได้เลยเดินเข้าไปสั่งเลยสิ่งที่เกิดขึ้นคือโดนไล่ออก
บริ อ๋อ โอ้ โห <laughs> ไม่แล้วเดี๋ยววันจันทร์นะเอากันใหญ่เลยทุกบริษัทอย่างเงี้ยเดินเข้าห้อง CEO
ทุกบริษัทเดินเข้าไปด่า CEO กันเพราะฉะนั้นเราขอแปลแบบตีความดีกว่ามันก็เลยแปลว่าการประคองตน ให้มีความสุข
อ๋อ
ซึ่งในภาษาไทยใช้ว่า
จงรักษา
ตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
ตนจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดอ๋อ โอ้
เพราะฉะนั้นจริงก็คือจบแล้วสิ่งที่ภาษาไทยแปลเขาก็แปลกันมาดีแล้วแหละเป็นการอธิบายเสริมให้เราเกิดความเข้าใจมากขึ้น เราก็ไม่ต้องไปแปลตามคำศัพท์เดๆก็ได้
อ๋อเพราะว่าที่เราท่องกันอยู่ก็คือได้ความเข้าใจว่าที่เราสวดแผ่เมตตาสวดไปเพื่ออะไร
ได้ความเขา และทำไมเขาถึงเลือกคำแปลแบบนี้
อืม
เพราะฉะนั้นประโยชน์ของบทแผ่เมตตาก็คือเวลาเราท่องแล้วปุ๊บเหมือนเป็นการ บอกว่าสัตว์ทั้งหลายที่เคยมีเวรกรรมต่อกันเนี่ยมีความสบายใจไม่ต้องมาเบียดเบียนกันนะอยู่สบายๆประมาณนั้น
อืม อ๋อ
จงอยู่กันแบบสบายๆไม่ต้อง
โอเค
แต่ติดเงินต้องจ่ายคืน <laughs> อย่าอยู่สบายมากอะไรอันนี้ <laughs> ไม่ต้องสบายมากอันนั้นนิดนึงลำบากนิดนึงก็ดีอ่ะ
โอเค แฮชแท็กลำบากนิดนึงก็ด
ลำบากนิดนึงก็ดีอ่ะแล้วทำไมถึงเรียกว่าบทแผ่เมตตาจริงๆแล้วว่าบทยาวมันคือการพูดถึงพรหมวิหารสี่
ี บทยาวหมายถึง
ก็ที่เป็นบทเต็มอ่ะ
นี่คือเราหันมาเหรอ
ใช่เราหันมามันเป็นบทสั้นมันพูดถึงเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาซึ่งอย่าถามเทปนี้เดี๋ยวมันจะยาวเราหยิบมาเฉพาะแผ่เมตตาไอ้อันแรกเลย
อ๋อ อ๋อ
ทีนี้ก่อนไปเหมือนเดิมเราจะมีประโยคบาลีสั้นๆมาซึ่งวันนี้สั้นมาก
อีกแล้ว
แต่จะเป็นศัพท์ที่เราใช้ในวันนี้ทั้งหมดสัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สิเนเหนตุ
สิเนเหนตุ
อ่าฮะ
ขอลองค่อยๆถอด
อ่าฮะ
สัพเพสัตตารู้แล้วว่าคือสัตว์ทั้งหลาย สิเนเหนตุ
อ่ะมันคุ้นไหม
มันเป็นคำสั่งไหม
ใช่เป็นคำสั่ง
แล้วก็สิเนหะเหมือนเสน่ห์อย่างเงี้ยหรอ
เอออันนี้รู้เหมือนเตรียมมาเลย
<laughs> ไม่เดามันก็ต้องเดาออกก็เสน่ห์ภาษาไทยก็เสน่ห์ไง
เดาใช่ค่ะว่าเสน่หาใช่คำว่าเสน่หาหมายว่าจงมีความรักจงเป็นผู้มีความรัก
อันนี้ก็คืออะไรขอให้แบบรักทุกสรรพสิ่งเงี้ยหรอ
ไม่ใช่สรรพสิ่งสัตว์ทั้งหลายจงมีความรัก แต่เราจะแปลอย่างนั้นไม่ได้ช่อง Jito รายการภวันตุเต
ทำ
จริงๆแล้วอีกคำหนึ่งอะคำว่าสนิอะธาตุสนินะมันแปลว่า moist ก็ได้
แฉะ
แปลว่าแฉะก็ได้เพราะฉะนั้นเราขอเลือกแปลว่าสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนตุ๊ด จงแฉะ <laughs> อ่ะอันนี้ในภาษาอังกฤษมีนะ
หมายถึงอะไร
แบบมันมีไหมคำว่าอะไรอ่ะ she make her pants moist อะไรอย่างเงี้ยมีไหม
<laughs> moist โอเค ภาษาอังกฤษ moist มันก็เป็นแสลงหมายถึงแบบ
มันเป็นแสดงหมายถึงแบบอยากเออเพราะฉะนั้นคำว่าเสน่หาเนี่ยคำว่าเสน่หาเนี่ยมันหมายถึงแบบ
หยา ก แต่นะ
ความหมายหนึ่งแปลว่าความรักก็ได้มี affection ก็ได้อีกความหมายหนึ่งก็คือเปียกเปียกแบบฉ่ำเลยอ่ะ
อุ้ย
ฉ่ำจากความรักเพราะฉะนั้น
สัพเพสัตตาสิเนเห็นตุ
สัตตาซีเนเหนตุ สัตว์ทั้งหลายจงแฉะ ดูเมือกเมือกเนาะ
ฝากช่อง
ฝากช่อง Jito subscribe หน่อยตอนนี้เพิ่งจะ 60,000 กว่าเอง
แล้วก็ฝาก IG ของ Faro Studio ด้วย
ขอบคุณนะคะวันนี้ไปละสวัสดีค่ะ
<laughs>
คุ้นหูไม่รู้คืออะไร